ตรวจโทรศัพท์สีกากอ พบคลิปลับฉาวเกือบแสนคลิป สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่สั่นสะเทือนวงการสงฆ์ไทย กับความคืบหน้ากรณีการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของหญิงสาว ที่ถูกระบุว่าเป็นสีกากอ หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อสีกากอ หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก และพบหลักฐานสำคัญที่ชวนให้ตกตะลึง จากข้อมูลล่าสุดที่เปิดเผยออกมา การตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของสีกากอ ได้นำไปสู่การค้นพบไฟล์ภาพและคลิปวิดีโอกว่า 80,000 ไฟล์ ซึ่งเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระสงฆ์หลายรูป ตัวเลข 80,000 ไฟล์นี้ไม่ใช่แค่ภาพนิ่งธรรมดา แต่รวมถึงคลิปวิดีโอที่เผยให้เห็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระสงฆ์บางรูป สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ในจำนวนไฟล์ทั้งหมดนี้ เจ้าหน้าที่สามารถพิสูจน์ทราบตัวบุคคลที่เป็นพระสงฆ์ได้อย่างน้อย 8 รูป โดยในจำนวนนี้มีถึง 2 รูปที่มีตำแหน่งเป็นถึงเจ้าคณะจังหวัด ซึ่งถือเป็นพระผู้ใหญ่ที่มีบทบาทสำคัญในการปกครองคณะสงฆ์ในพื้นที่ นอกจากภาพถ่ายแล้วยังมีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอที่ชัดเจนถึง 3 คลิป ที่แสดงให้เห็นพระสงฆ์กระทำกามกิจ บนเตียงในขณะที่ยังอยู่ในผ้าเหลือง ซึ่งหนึ่งในพระสงฆ์ที่ปรากฏในคลิปเหล่านี้ ยังมีตำแหน่งเป็นถึงผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดังในกรุงเทพ การค้นพบนี้สร้างความไม่สบายใจอย่างยิ่งให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ และเป็นคำถามถึงความเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนา หลังจากที่มีการค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญเหล่านี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการดำเนินการอย่างเร่งด่วน โดยโทรศัพท์มือถือดังกล่าว ได้ถูกส่งมอบให้กับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือบก.ปอท.เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด และขยายผลเพิ่มเติมในเชิงลึก นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังเตรียมประสานงานอย่างใกล้ชิด กับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หรือพศ.เพื่อนำข้อมูลที่ได้จากการตรวจสอบ ไปดำเนินการเอาผิดทางวินัยสงฆ์กับพระสงฆ์ที่เกี่ยวข้องทุกรูป ซึ่งอาจนำไปสู่การพิจารณาให้ลาสิกขา หรือบทลงโทษทางวินัยอื่น ๆ ตามพระธรรมวินัย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่เพียงแต่เป็นข่าวใหญ่ในสังคม แต่ยังส่งผลกระทบอย่างมากต่อความรู้สึก และความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ การที่พระสงฆ์ซึ่งเป็นผู้ดำรงไว้ซึ่งพระธรรมวินัย มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเช่นนี้ ย่อมทำให้พุทธศาสนิกชนเกิดความเสื่อมศรัทธา และเป็นภาพสะท้อนถึงปัญหาบางอย่างที่อาจซ่อนอยู่ในวงการสงฆ์ สิ่งที่เราทุกคนต้องจับตาดูต่อไปคือการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ว่าจะสามารถนำตัวผู้กระทำผิด มารับโทษและฟื้นฟูความศรัทธาของประชาชนได้อย่างไรบ้าง เราจะติดตามความคืบหน้าของคดีนี้อย่างใกล้ชิด และนำมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อไปในทุกระยะค่ะ